เราทุกคนต่างก็รู้จักว่าวิตามินนั้นเป็นประโยชน์กับร่างกายของเรา วิตามินก็คือแร่ธาตุหรือว่าสารอาหารที่เข้ามาช่วยบำรุงหล่อเลี้ยงร่างกายของเรา ซึ่งเราก็ได้รับมาจากอาหารชนิดต่างๆนั่นเอง หลายคนรู้จักเรื่องนี้ดี แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่าวิตามินบำรุงหัวใจของเรานั้นก็สำคัญเช่นเดียวกัน วิตามินบำรุงหัวใจหมายถึงอะไร ฉันหมายถึงสิ่งต่างๆที่เราป้อนเข้ามาสู่ตัวเรา เข้ามาสู่ร่างกายของเรา ผ่านทางหู ผ่านทางปากก็คือคำพูด ผ่านทางสายตาคือการดู การเห็นสิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านั้นก็คือวิตามินบำรุงหัวใจของเรา ทุกวันนี้เราได้รับวิตามินบำรุงหัวใจของเราบ้างหรือไม่ เราได้ดูสิ่งต่างๆที่มันเจริญตาเจริญใจ เราได้อ่านสิ่งต่างๆที่มันให้พลังให้แรงบันดาลใจที่ดีกับชีวิตของเราหรือไม่ เราได้ฟังเสียงต่างๆที่ปลุกพลังในตัวเรา ที่ทำให้เราเกิดความคิดความรู้สึกและอารมณ์ที่งดงามแจ่มใสหรือไม่ ฉันได้ทำเพลย์ลิสต์ในเรื่องของการรักตนเองด้วยการทำสิ่งต่างๆพื้นฐานในชีวิตประจำวันของเราเป็นจำนวน 12 EP 12 episode ด้วยกันอยู่ในเพลย์ลิสต์ที่มีชื่อว่า Self Love รักตัวเอง ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปฟังได้ ซึ่งฉันได้รวบรวมเอาไว้เป็นหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว และตรงนั้นก็ชี้ให้เห็นว่าสิ่งต่างๆนั้นที่เราแสดงกับร่างกายของเรากับจิตใจของเราข้อมูลต่างๆสื่อต่างๆที่เรารับเข้ามาทางตาทางหูทางจิตใจทางความรู้สึกนึกคิดความเชื่อและคำพูดของตัวเราและของผู้คนรอบข้าง สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นทั้งวิตามินบำรุงหัวใจและเป็นทั้งยาพิษที่คอยบั่นทอนกำลังและพลังใจของเราด้วยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาคิดทบทวนอย่างลึกซึ้งว่าทุกวันนี้เราได้ให้วิตามินบำรุงหัวใจกับตัวเองในทิศทางที่สร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์อยู่หรือไม่หรือว่าเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะต้องทบทวนชีวิตของเราใหม่ เราจะต้องแก้ไขชีวิตของเราใหม่ เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นงดงามและสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อวาน